อันนี้เป็นตัวต่อนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต่อได้ ถูกต้องนะ สามารถที่จะเปิดสวิตช์แล้วพวกนี้หมุนแล้วมีเสียงดนตรีด้วยนะ
อืม
เอาเก้าอี้ไหมลูกโกให้ไหม เอาเก้าอี้ไหมอะ มันอยู่มุมนี้ค่ะ
อุปกรณ์การต่อ
เพราะว่าเวลาถ่ายรูป
อืม ต่อออกมาแล้วเป็นตัวอะไรตุ่ม
แต่ว่าทะเล Ocean Park เห็นปะ สีฟ้านี่จำลองเป็นทะเล แล้วก็จะมีปลา มีเต่า
อืม นั่น
น่ารัก
อืม บา บา
ต่อตอนไหน
เขาต่อให้เล่นไง อ่า
ดู
น้องนัทขอขอยิ้มหวานให้โกอีกรูปได้ไหมลูก
นี่ไง มันมีนี่อีกอันหนึ่งนะ
ขอบคุณลูกโอ้โหรักจังเลย น้องนัทตอนเหนื่อยเหรอครับ ตอนเหนื่อยเหรอครับ
ต่อจิ๊กซอว์เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
มีแค่นี้
เหนื่อยไหม
ตอบสิเหนื่อยไหมตอบสิ
ตัวเดียว น่าจะใช่นะ
เหนื่อยมากไหม ตอบสิ
เหนื่อยมากเลยลูก
ตัวเดียว น่าจะใช่นะ
เอ๊ะ
ยิ้มยิ้มแบบกระตุ่มสิ ยิ้มยิ้ม
ยิ้มแบบโก้ยิ้มแบบโก้ลูกเอ้ยบ๊ายบาย